สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay ครับ ก่อนอื่นก็ขอทักทายแฟนๆของตลิสกันก่อนนะครับ ล่าสุดนะครับก็มีเลขสวยๆแบบนี้ออกมาให้ชมกันแล้วครับ กับยอด Follow นะครับบน Instagram ของตลิสของเรานะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องก่อนเลย หกสิบหก ล้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับแหมเป็นตัวเลขที่สวยสดงดงามนะครับ เป็นตัวเลขที่หลายๆคนกำลังคอยกันอยู่ใช่ไหม หกสิบหก ล้านเนาะก็เป็นยอดสวยๆแบบนี้แหละครับ ก็แอบมาดูสถิตินิดนึงนะครับ เกี่ยวกับ Instagram ของ Lisa นะครับ ผมก็เข้ามาส่องบนเว็บไซต์นะครับ โดยข้อมูลตรงเนี้ยผมเข้ามาดูในเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Social Tracker นะครับ เขาบอกว่า Lisa เนี่ยคือมียอดไลค์เฉลี่ยต่อโพสต์นะครับ อยู่ที่ประมาณหกล้านสี่นะครับ นี่คือเขาเฉลี่ยต่อโพสต์ต่อโพสต์ทั้งหมดของ Instagram ของน้องนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นเฉลี่ยต่อโพสต์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน คอมเมนต์นะครับ ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นการเฉลี่ยต่อโพสต์นะครับ ตัวเลขแบบนี้ก็ถือว่าสวยเลยแหละ เออ ซึ่งดูจากกราฟแล้วนะครับ จำนวนผู้ติดตามเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าในส่วนของกราฟเนี่ยสวยเลยครับ เพราะว่าเป็นการแบบว่าไหลขึ้นแบบสวยๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเปรียบยอดผู้ติดตามของลิซ่าเป็นหุ้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าหุ้นตัวนี้เนี่ย โอ้โห เป็นหุ้นที่ไม่มีขาลงไม่มีดอยนะครับ มีแต่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่มีขาลงเลย แล้วก็ไม่มีหยุดนิ่งเลยนะครับ เป็นยอดที่แบบว่าขยับขึ้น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 แบบนี้นะครับ เรียกได้ว่าสวยจริงๆนะครับ สำหรับผู้ติดตามของลิซ่าก็เยอะแบบนี้แหละครับและแน่นอนแหละครับ ยิ่งช่วงนี้นะ มีผลงานตั้งแต่ เอส จี ออกมา หรือว่าตั้งแต่ปล่อยโซโล่ออกมาเนี่ย ผู้คนก็หันมาสนใจน้องกันเยอะมากขึ้นนะครับ คือจริงๆเนี่ย ต้องบอกว่าคนสนใจลิซ่าเยอะมากขึ้นทุกวันอยู่แล้วนะครับ แต่บวกกับช่วงที่มีผลงานเนาะ มันก็ยิ่งเสริมกันเข้าไปใหญ่ เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ย มาฟังเพลง เอส จี หรือว่า money เนี่ย อาจจะยังแบบไม่รู้จักลิซ่าก็อาจจะมีนะครับ เขาก็เข้ามาดูว่าสาวน้อยคนนี้คือใคร แล้วก็มาติดตามกันเพิ่มเติมอะไรแบบนี้นะครับ ทำให้ยอดมันสูงขึ้นเรื่อยๆกันแบบนี้เลยครับ ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าสำหรับยอดสถิติการติดตามบน Instagram ของ Lisa เนี่ย คือเป็นเรื่องใหญ่ที่ลงสื่ออยู่บ่อยๆนะครับ แม้กระทั่งอย่างสื่อไทยของเราเนี่ย อย่างไม่ว่าจะเป็นคมชัดลึกครับ Workpoint Today เนี่ย เขาก็เคยทำข่าวเกี่ยวกับยอดติดตาม Instagram ของ Lisa นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆสื่อที่เป็นสื่อบันเทิงทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ที่ทำสถิติยอดติดตามของ Lisa อยู่บ่อยๆครั้งนะครับก็ต้องบอกว่าลิซ่าเนี่ยเป็นคนที่ผู้คนทั่วโลกให้ความสนใจค่อนข้างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแง่มุมทางด้านของงานดนตรีครับ ทางด้านของการเป็นแฟชั่นไอคอนนะครับ หรือว่าการเป็น role model เป็นบุคคลที่ผู้คนให้ความสนใจ แล้วก็ยึดเป็นแบบอย่างเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ เลยทำให้ยอดติดตามบน Instagram ของน้องเนี่ยพุ่งสูงขนาดนี้นะครับ แหม คืนนี้ก็มาหวีดกันเบาๆก่อนนอนนะครับกับ หกสิบหก ล้านอย่างเป็นทางการครับผม เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในส่วนของคลิปถัดไป วันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ